พี่เอ้ย ค่ะนะคะสวัสดีนะคะยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ครอบครัวน้องครีมแฟมิลี่นะคะ หลังจากที่ ทิ้งลูกสาวนะไปเป็นเดือนนะคะ กลับมานะคะขอแบบ take care เป็นพิเศษหน่อยนะคะก่อนอื่นเลยนะฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์นะคะกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะคะเดี๋ยวไปรับชมบรรยากาศกันเลยนะคะพ่อลูก ห่วงลูกสาวนะขัดตัวลูกสาวก่อนนะ <laughs> มาแล้วนะคะ เป็นไงมั่ง คิมเอ้ยจะตัวดำหรือตัวเผือกอะลูก สีดำหรือสีเผือกเนาะ มาดูนะขี้ใครลูกสาว
เอา
เยอะน้อยขนาดไหนนะ เอ้า ต้องมีทรายขัดผิวแล้วไหมคะน้องครีม ฮะ
ถอยมา
ต้องมีทรายขัดผิวแล้วไหมลูก
มาถอยมาหมุนมา หมุน หมุนมาดิ มา เฮ้ย มา มาคิมมา
โอ้ดูหน้า <laughs> ดูหน้าสิ เออ
หมอมแมมแท้มันมาตกน้ำ
<laughs> ลูกแมวตกน้ำ ขัดตรงหน้าผากหน่อยเหรอพอไม่ออกเหรอเออ
ไก่6 กิโล
ที่ไข่6 กิโล กลองมัดนึง ไอ้กลองมัดไอ้สำคัญในสุดเลยกลองมัด
ถอย มาดิแมวหมุนลง
ขี้เหร่ขนาดนี้มีอีกไหมเนาะเอาลงอ่ะ ถึงไหม ขัดสีสีวันให้ลูกสาวหน่อยนะ ไปถึงงานประจำปีแล้ว ดูขี้ใครนะ
นี่มานี่มานี่มานี่ มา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  เข้ม
ฮะซอยนึกคุณจะได้แต่งซอย
ดีแล้วสวยมาสวยมา หมุนมา
ซอยปัดจิ้มเลย
หมุนนี่ หมุนมาหมุนไหน โอ้ย ไอ้กระรอกอยู่ มา
เสร็จยังลูกโอ้โห โอ้อยากได้ทรายอยากได้ทรายจังเลยค่ะนะคะบ้านไม่มีทรายมันก็จะลื่นประมาณนี้นะคะ หางชี้ไปแล้วนะคะ
ดู
คือเสาให้แน่นป่ะ อ่ะน้องครีมช่วยถูไม่มีเสาถูตัวก็สูเสาบ้านนะ อ่ะหมูอยากถูตัวบ้างบ่หมู
โอ้ยมามาหมุนมา หมุน หมุนมาหมุนไหน หมุนมา มา
หลังยัง
มาใหญ่ เยี่ยมนี่แล้ว เนี่ยมา
ครีมจะออกเผือกไหมครีมดูดู อะไร ความสุขนะคะความสุขของน้องใช้เสาบ้านในการถูตัวนะคะไม่มีเสาถูตัวนะคะเด็กน้อย โอ้ไอถูเองไอถูบนนะเพือกละดันนะ
เอา ไปจับไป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 
ถ่ายไม่ถึง ย้ายเสาอีกแล้ว เอคนนี้อยากเล่นด้วยนะ จะกินอย่างเดียว
ดูน้ำหรือเปล่าน้ำให้เรา
วัดอีกว่า อาบน้ำอยู่ดีๆนะคะเด็กบางคนหิวน้ำละ โอ้ เล่นมากกว่านะคะน้องดาว อยากเล่นนะพ่อไม่ได้อยากกินน้ำอยากเล่นสงกรานต์
นี่
ร้อย โอ้อยู่ลายนู้นนะคะ หนูย่าหยิบเองเลย ไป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  คิมเก็บคิม แค่
มามามา
ดูหลักฐาน ไม่เอานะคะวิ่งวนแล้วนะคะทีนี้
ไปอาบน้ำให้เสร็จไปไป
คิดว่าตัวเองยังเด็กนะ ก็เป็นภาพบรรยากาศนะคะ ช่วงทำภารกิจนะคะ แต่งสวยให้ลูกสาวนะคะ อาบน้ำถูขี้ไคลนะคะ ก็ บรรยากาศรอบๆวันนี้นะที่บ้านนาน้องครีมนะคะขอบคุณ ทุกๆท่านนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะที่เข้ามารับชมแล้วก็กดไลค์กดแชร์นะคะ ติดตามเป็นกำลังใจให้กับเรานะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ